สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกทุกคน พอๆกันคือกับพี่น้องซ่องน้องพายุพอๆกันยำ นั่นน่ะเด้ฮะเด้ฮะเด้ ควรมันกวนแล้วเด้นะ ยามบ่ายพี่น้องเอ้ย นั่นเด้ ฮันเด้โอ้ย ควายไปกวนให้แล้วเด้ เด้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 
เอาละแม่นี่
สองเสี่ยวตึกหลังจากประกาศหาคู่แล้วก็ <laughs> ตึก ตึกอันสะดุ้งพี่น้องเอ้ย ไว้ไว้เดี๋ยวทอดมันสิไปบ่ละป้านะ มาตัวนี้ยังไงพี่ สัตว์ตัวพี่ เออว้านี่นี่นี่ เฮ็ดแต่หู นี่ นั่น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  มาพี่ ลุยแล้วไปไหนมันไปเลิกโอ้ย พวกมันควายอยู่นะ นะอ้าสัตว์ตัวอยู่ บ่ได้เลิกดอกนะหันนะ โห อย่ามาไม่ไม่
โอ้ยเก่า
บ่เอาเอาลง เด้อ เจ้าไหนเสี่ยวตัวนั้นลงมาได้ได้คิวเปียกได้ เออ
โอ้ยมึงอยากพอ
<laughs>
มันอะไร
นี่นะสัตว์ตัวนี่ เออ
มึงขออะไร
เออว้าเธอน่ะน่ะ
กับตีนจับคุณระวังมึงตายอยู่
อย่ามาพี่อย่ามากลางๆอืมปลาพี่ ปลา ปลาสัตว์ตัวอยู่พี่ นั่น ควายผ่านี่มันสัตว์ตัวดิ เออ ไปไล่เจ้าอยู่ห่าง
อะไรมา บอกหูกับแห่แล้วมันจะได้สักแต่เลย
<laughs> เอาเลย หอยตีนไปจักแล้ว
เปลี่ยนหอยก็
<laughs> จักหอยตีนไปเลยเฮ้ย
จะอาจจะหัวอาหารนะ
หอยกระบอก
อาแต่ว่าคนกัน
<laughs> ในในเทียงนะ เอออัดละ
คนหาว่าอัดแม่เอ้ย
พี่นะเฮ้ยมาพี่นี่นะนี่ป้านี่สัตว์ตุอัดนี่นี่มาว่างนี่ นี่ปลาจีนอยู่พี่พี่ เฮ้ย เปียกจนได้
เสียบ่แล้ว ตีนจับระวังเลยฆ่าคนมัน
<laughs>
โอ้หาทางมาสอนใช้บ่ใช่คนอีนี่
บ่อันนั้นมันลายมันบ่ได้บกจักเถื่อ อันนี้มันคอยมีดอก เออควายมาเลยผู้ พูด
เฮ้ย
พี่มาวางพี่ผู้
ถ้ามาขาสะดุ้งอะไรระวังมัน
ควายควายมาไหลป้าให้ มันก็บอก อืม ป้าสัตว์ตุด
บ่ลอยใจบ่ลอย
เอายับลงไปวางอีกนะอีก ยันปิ้งบ่ดิ
อืม
อืมเอา อืม โอ้ยสิได้กินอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย อืม
ไปใกล้
ป้าผู้ จะไม่สะอาดมองเด้มือน่ะพ่อครับมองข้าวเดียวจนปวดบอกว่าจน มองขาด ขึ้นเด้
มาไว้แท้
<laughs> มันก็ว่าเพ้นได้จักเถื่อมันขนาดพุ่นป้า อืม โอ้ยตึกยังเนาะในนี่นะ
ตึกปลา
โอ้ยผู้ ปลาสัตว์อยู่เทิงเทิงเนาะ นี่นะ วิดวิด
ตามองมาไป
มองอยู่เฮือน ใส่ ใส่มันก็ได้นะมองนี่ หนะปลาหนะโอ้เฮ้ยไฟปลาเลย คือสิตัวใหญ่หนะ หนะ อืมยับลงไปโลดมันบ่เลิกดอกนะฮะนะในบ่อนไม้นะ เฮาก็ผู้ชนึงได้สอน นั่นคือลอยจันลอยน้ำเป็นบ่ โอ้ย บ่ได้ดอก เออยับลงไป มีแต่สั่งให้ยับได้ทางนี้
สั่ง
ห้องลอยน้ำเป็นอยู่เฮ้ย
ต้องบอกวิธี
อันนี้บริยังหิวหิวกันดง เฮาลงนะมันบ่ได้เลิกเฮาได้อั่นเฮาโง่พุ่น สองเสี่ยว สั่งให้เสี่ยวลงเสี่ยวหนึ่งบ่ยอมลงขิวสิหลุดได้
ตัดคิวสิคะ
โอ้ยสิได้กินอยู่บ่เนาะ
จะได้กินดอก
โห อืม แล้วก็ได้ปลาตัวหนึ่งไปแบ่งผูกได้กินหัวกินหางก็แบ่งกันกิน อืม หนะปลาโอ้
กูระกูบ่ได้ก็ได้แต่ใบวี่มันแหละ
อืม
บ่ไปวีมันก็พอ
ที่แท้ป้าละสัตว์ดุบีได้นี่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 ผมในไฟปลานะ เจ้าก็ไปไล่ทั้งผู้ที่ยาย
อะไรแน่
ทั้งตื่นตื่นแท้แค่มันผู้
ว่าอย่างนี้ก็บ่มาก็ปวดที่จะ
อืม
ป้าอืม
<laughs> หิวไปนะ เจ้าปฏิหิวไปนะบิจังบ่
ง่ายแล้ว พอแต่เช้าเถอะเด้
ได้อยากหัวได้เขาเจ้าอยู่น้ำกันก็ไปเต้าหัวได้ สองเสี่ยวอยู่น้ำกันนี่
ตอนตีบ่แตกเด้
อืม ตีนแตกก็จะมันเขาตีนแตกเพิ่น เขาก็สิเด็ไปเอาพายุแล้วพี่น้องสิไปหาโฮดหมักฟิก หาโฮดฟิกพักพายเลย นั่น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 โอ้ ตัวบักใหญ่อ้าเจ้า โอ้ ป้าตัวบักใหญ่เลย ปุ้ย น่า ป้าตัวบักใหญ่ อืม ที่แท้เขาอยู่เขาว่าไอ้นายนี่ลง
จังลง
ป้า ตัวบักใหญ่นึงยังไม่รู้ไอ้ป้า
เบอร์โอ้ย
อืม
คนตัวใหญ่
ป้าทู
เอาใส่
เอาจักสองโตก็พอ
อืม เอาคนละโต
ไปไป อืมไปนินตา
ลูกปล่อย
ป้าตัวตัวมันใหญ่เติบมันจะจวดนะ ยามันมัน
จะบัวจะขี้โมกมันจะเขามานั่นนี่นะ
ที่แท้ย่าจะกี่แห่ออกควัน
มันบ่ลงก็บ่ได้อีนี่เหรอป้าน่ะ
ปลานิ่นนี่คือบ่ปล่อยซะ
จักของเพิ่น
มันได้ตัวใหญ่ปล่อยตัวน้อย
ปล่อยเลย
ตะกี้มันถือสองโตได้เฮ้ยแต่ว่ามันน่ะนะ
มันตัวนึงมันออกนอก
ตัวหนึ่งมันออก หงทั้งหยาผู้นาย
ป้าเต้นออกสุขุเด้อ
โอ้ยมันจะเต้น เขาเจ้าก็คักได้อยู่สองคนสองเสี่ยวเขาเจ้าก็ดิ ไปใช้ไปน้ำกัน
โอ้ยป้าจะเอาอีกนี่
อย่ามัน เอาตายตาย
ตัวใต้แท้ ยางเสือกระโลก
เออนั่นนั่นเอาออกอะนะ
สองมิตรเนาะด้วย
เออ หัวอ้าปลาสัตว์ตัวผู้ ยับไปอีกว่า
ตอนนี้มันน้อย
ปลาผู้ เออ
เออขวาละคุณมันความละ
อย่ามัน นั่นบ่ไปดอก ป้าถูกปลาสัตว์ตัว
โอ้ย
โอ้โอ้ยเอาออกค่ะบ่ออกกันบ่ได้
อ้อ
ดิ้นน้อย
ไปไปพี่น้อง เขาเจ้าอยู่น้ำกันจนเขาเจ้าบ่ตีกันดอกเขาเจ้าม่วน อยู่น้ำสองเสียเขาเจ้าก็ม่วน ม่วนได้เขาอยู่น้ำเขาเจ้าก็ดิ
ลงน้ำกันตัว
เฮ้ยพี่น้องอยู่ดีแม่มาทุกคนทุกคนคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้อง